I wanna Among Us
I wanna come
อ๋อ
เฮ้ยเฮียเต้ว
ไหน
เนี่ยมึงดูดิ
<laughs>
ถามกูไอ้เหี้ย มันอยู่ในไซต์บีแล้วแต่ว่า
โอ้ยเฮียแม่งไงสัส
ปัก
โอ้ กูขยับไม่ได้เกมกูแตก
เชีย
ไม่ไปถึงกลัวกันมันไปอ้า
ว้าว มันจะยิงจากด้านหน้าเลย
มือกูโดนเซ็กตูดก่อน
อ่า ไม่เสียสละไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดเลย
โอเคกูโดนเซ็กตูดสินะ
อืม มึงต้องไปดูมันว่ามันเป็นรถอะไรมั้ง
เออตอนนี้มันระเบิดไปแล้วคันหนึ่งอะ
อีกคันหนึ่งอะ
เอออยู่ข้างหน้ากูเลย
มันเป็นรถอะไรล่ะบอกมาสิ พุ่งว่าอะไร
มึงมีระเบิดมึงมีเครื่องบินทิ้งระเบิดกระเป๋าเลยพวกเหี้ยแม่ง มึงไม่
กูไม่มี
ไปไม่ไอ้นู่นเว้ยไอ้เหี้ยเพื่อนเนี่ยไอ้สัตว์แม่งเอาเครื่องบินทิ้งระเบิดมายังไม่ได้ทิ้งเลยเหี้ย
มันหามุมไม่เจอหรือเปล่า
หามุมเหี้ยอะไรสัตว์แม่งอยู่กลางดงเลยสัตว์
มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
จะให้กูไปเอาเครื่องบินไหมล่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ว้า
เออพวกมึงอยากฟังข่าวดีข่าวร้าย
เอาข่าวร้ายก่อน
ข่าวร้ายคือกูหาเชื่อไหมคันนั้นไม่เจอ
กูยิงไปแล้ว
อ๋อเหรอ
กูยิงไปแล้วเชอร์แมนอะถ้าเชอร์แมนอะกูยิงไปแล้ว
อ่า งั้นข่าวดีก็คือกูอยู่ด้านหลังศัตรู แล้วก็ข่าวร้ายก็คือมันมีใครยิงกับ
กู ด้าน หลังมึงมี มันมีคนกำลังตุ๋ยมึงไอ้เปรต
ช่วยกูด้วยดิ
ช่วยเหี้ยอะไรมึงอยู่ตรงนั้น
ช่วยกูด้วยดิก็มันอยู่หน้าไอ้โคปาร์คไม่ใช่เหรอ ปาร์ค
มันยิงปืนกูกลายเป็นกล้วยปิ้งเลยเนี่ย
ปาร์ค <laughs> ไอ้ปาร์คกวยปิง
ไอ้ปลากล้วยปิ้ง
ปาร์คมาแล้ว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 
เอ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยไอ้กูกลายเป็น
ไอ้ภูมิยิงหม้อน้ำไอ้สัตว์
ปาร์ค ไอ้เหี้ยปาร์คโอ้ยเหี้ยกูทิ้งไม่ทันปาร์คโอ้ยนะไอ้เหี้ยปาร์คไอ้เหี้ยปาร์คไก่มันกล้วยปิ้งไป
เข้าไปเนี่ยเป็นกล้วยปิ้งเลย
มึงว่าแม่น้ำสโตงนี่มีใครปะ
มี
มึงพูดเป็นเมืองไทยเลยสัตว์
อันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยเหรอ
ใช่ที่ดีบราซิลเว้ย
ก็เชี่ยแล้วนี่รัสเซีย
เมื่อกูจะตายวะ
เดี๋ยวกูจะช่วยภาวนาให้มึงตาย
ว้า
โคตรปีกกูขาด
มึง
แต่
มึงเห็นปืนปะ
ปืนมา 57 มิลเลย
ยิงกูอยู่ข้างหลังมึง
ยาวสัตว์
แต่ว่ายังมึงหันข้างให้กูหน่อยหันข้างให้กู
ยาวกว่ารถอีก ไอ้เหี้ยปืนกูยาวกว่ารถอีกไงไอ้เหี้ย
รถเหี้ยอะไรวะ
เอซุสเซเว่น
เอซุสเอซุส
ASU 57เว้ย
ปืน57 มิล
เอซุสโบไง
ไอ้เหี้ย มึง ASU แล้วเลข5ไม่เหมือนตัว S C A 7กูเลยทำไมมึงเรียก
เอซุสเซเว่นเลย
A 7
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
เขายิงมันนะมันอ้อมขวา
อุ้ย Panzer วี Panzer วี Panzer วี ออกหลบก่อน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 อย่าโบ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  ไม่คุ้ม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  ไม่คุ้มไม่คุ้มโคตรไม่คุ้มโคตรไม่คุ้มโคตรไม่คุ้ม
กูมาแตกกูมาแตกกูมาแตก
ขอบคุณมากขอบคุณมากเฮ้ยครั้งนี้ป้าช่วยกูจากกูมากว่ะ
Panzer สี่ Panzer สี่คันหนึ่ง
ป้า
Panzer สี่สองคัน
เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกูมันยิงใครไม่รู้
KV สอง Panzer สี่สองคันระวังระวัง Panzer สี่สองคัน
กูถอยอยู่กูถอยอยู่
เมื่อกี้กูยิงได้นะ แต่ไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรแม่งไอ้เหี้ยกำแพงปิงไอ้สัส
มันยิงกูแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันยิงหม้อน้ำกู
กูสะดุด
<laughs> มันยิงหม้อน้ำกูแตก
ไอ้เหี้ยมันยิงมานะ
มันยิงหม้อน้ำกูแตกกูดีกัน
เมื่อกี้
Oh shit. Here we go again.
Panzer สี่สองคัน
โอ้
อะไรเนี่ย
เฮ้ยระเบิดโอ้ยเหี้ยกูรอดได้ไงวะเนี่ย
นั่นแหละคือสิ่งที่กู
กูรอดได้ไงวะตะกี้
ระวังตรงนี้ กับตรงนี้ไม่ได้ว่ะมันคือแบบ
เฮ้ยใครยิงควันวะ
กันเรื่องกูตายเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนลักกี้เลยเหี้ยตะกี้
เอามาทางซ้ายนะ
ใช่อะ
ซ้ายซ้ายด้านซ้ายมือเป็นบ้านมันนั่นไง
นั่นไง หันหน้าสู้อยู่หันหน้าสู้อยู่หันหน้าสู้อยู่
เห็นปะ ยิงตรงเลยออสมันไวๆยิงเลย
แต่ละ
นั่นแหละ
เหี้ยโคแม่งโดนอะไรเซ็กตูดอยู่วะนั่น
ไป34
แตก
เอ้า
ยิงแล้ว
ไอ้ยี่ปากล้านกูเนี่ย
เอ้า ไอ้เหี้ยกูนึกมึงเล็ง
กระสุนไอ้ปังเลย
กูนึกมึงเล็งอีกคันนึงอยู่
มึงชนเพื่อนชนเพื่อนชนเพื่อน
กูมา ระเบิดอะไรเนี่ย เลยช่วยเหลือมาช่วยเหลือพันธมิตรก่อน
กูนึกมึงเล็งอีกคันนึงอยู่ไง
ได้เวลาหมกป่าอะไรเนี่ย พวกมึงรู้จักการหมกไร่ป่ะวะ
หมกอะไรวะหมกไก่อะ
มึงเอาสโมกมาไหมปัก
ไม่ได้ว่าไม่มีไอ้โค้ดข้างหน้ามึงสองคันเลย แตกหนึ่งแตกหนึ่งไอ้โค้ดอีกคันหนึ่งทางซ้าย
เห็นละ
อ้อมอยู่
โค้ดอีกคันหนึ่งเออ
มี
ไม่โดนกูหลอกได้ควาย เนี่ยไม่กูยิงไม่ออกอ่ะไม่กูยิงไม่ออกเว้ย ปืนกูไม่ได้พังนะแต่กูยิงไม่ออก
เอ้ย เหี้ยโคตรปากกล้วยอ่ะ นี่ใครยิงกูไอ้เหี้ยโคตร
อะไรไม่มี มันโคตรช้าเลย ไอ้เหี้ยปังโคตรหนักไอ้เหี้ยรถกูลอย ไอ้เหี้ยรถกูลอย
เราเรียกคนแม่งลอยเลย
รถกูลอยจริงๆอ่ะ
ไอ้โค้ดระเบิดหรือว่าอะไร
ระเบิด
โอเค
ไอ้เหี้ยโคตรช่วยกูด้วยตัวกูไปสตุ๊ก
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยมันมีเครื่องบินเหรอ
กูยิงอยู่ เอื้อ โคตรอ้อมหลังมาเลยอ้อมหลังมาเลยมึงอ้อมหลังมาได้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเลย ยิงมาเลยยิงมาเลย
ข้างหน้ากู
ยังไม่ตายไม่ตาย
ไอ้ข้างหน้ากูเนี่ย โต๊ะไปตัด
ไอ้เหี้ยคนละคันกัน
แตก
ไม่ไอตอนนั้นโดนระเบิดไปแล้ว
เอาเสีย
อุ้ย ดีมันทิ้งพลาด อุ้ย
ตอนต่อไปไม่น่าพลาดละ
<laughs>
ไม่ชอบอ่ะ ไอ้เหี้ยใช้ได้เหรอ
ไม่ได้เด้อแล้วกูจะกี้ใครยิงมึงยิงมั้ย โดนแตก
มึงว่าจะชนะบอกคน
ห่าระเบิดด้านในควาย
กูก็ได้